สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 9 กันยา 68 จ้า 9 ดี 10 ดีจ้ะ มื้อนี้มื้อสันวันดีค่ะ ฝนตกน้ำไหลพี่น้องค่ะ น้ำมาแล้วเด้อค่ะ ตกติดต่อกันหลายมื้อ บางหม่องกะท่วมเขาแล้วจ้ะ โอ้ ค่ะ น้ำหลายกะส่งกำลังใจไปให้สู่ผู้สู่คนค่ะ ลางหม่องน้ำท่วม เบิ่งข่าวแล้วท่วมเด้อค่ะ สาวบ้านนาจากเพิ่งกลับจากอุดรพี่น้อง อุดรฝนตกน้ำท่วม หนองคายอุดรนี่ท่วมคักจ้ะ เอาส่งกำลังใจไปฮอดไปถึงสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องค่ะ คลิปนี้เป็นตัวเลขแนวทางของศิษย์อาจารย์เนี้ยะบุรีรัมย์ คนถามมาหลายหลายค่ะ FC ถามมาหลายค่ะ เพิ่นก็ได้โทรมาหาสาวบ้านนาตั้งแต่มื้อหลังเลขออกได้ 2-3 มื้อแล้วค่ะ แต่ว่าสาวบ้านนาบ่ว่างพี่น้อง เดินทางไปทำธุระเนาะค่ะ ก็เพิ่งเอาหยิบยกมาฝากพี่ตอนน้อง งวดว่างหันหลุดคักหลุดแน่พี่น้องจ๋า หลุดฮอดเลขวิ่งค่ะ แต่ว่าเลขเด่นอมตะเนาะค่ะ เข้าคู่งวดเด้อพี่น้อง ยังบ่หลุดค่ะ เดินดี ถ้านับสถิติแล้ว โอ้ หลายปีติดแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าสาวบ้านนาบ่ได้นับจ้ะ สำหรับตัวเลขศิษย์อาจารย์เนี้ยะบุรีรัมย์ งวดว่างหันเพิ่นก็ว่าอยู่ดอก 6556 มันก็มีอยู่สาวบ้านนา แต่ตัดทิ้ง เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเก่าเพิ่นว่าค่ะ เอาบ่เป็นหยังค่ะ มีเข้ามีหลุดเนาะ ตัดออกแล้วหลุดก็คือหลุดจ้ะ สู้กันต่อ กะย้ำเหมือนเดิมเนาะค่ะ เป็นเพียงแค่สูตรคำนวณเนาะค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ผู้มักกะค่อยจัดเนาะค่ะ ผู้บ่มักกะสามารถเลื่อนผ่านได้เด้อค่ะ แล้วก็ถ้าผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะ อยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน แอด ID ไลน์ QR code มาได้จ้า ในคลิปนี้ เป็น QR code ไลน์ส่วนตัว สามารถทักทายเนาะค่ะ เอาแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องได้ บ่ว่าจะเป็นเลขคำนวณ เลขความฝัน หรือว่าเลขบอกบุญ ทักทายมาได้จ้า อากาศดีดีพี่น้อง มื้อนี้ฟ้าเปิดเบิ่งในเปียงค่ะ ท้องฟ้าเปิด ก็เลยเอาบรรยากาศถ่ายมาฝากพี่ตอนน้อง FC แฟนช่องจ้ะ แล้วก็ดอกไม้มาฝากพร้อม งามงามพี่น้องจ้า ออกดอกบักใหญ่เลยจ้ะ เป็นว่านสี่ทิศ มีสีแดง สีชมพู แล้วก็ลายแบบนี้ งามคักพี่น้องจ๋า ก็เลยหยิบยกเนาะค่ะ เอาภาพสวยๆ มาฝากพี่ตอนน้อง แล้วก็เอาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ เป็นสูตรหวยคำนวณทางศิษย์อาจารย์เนี้ยะบุรีรัมย์ มาฝากพร้อมจ้ะ เอาก่อนจะไปฟังคลิปให้จบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นจ้ะ ก่อนสิไปเบิ่งงวดวันที่ 16 กันยา 68 เดี๋ยวสาวบ้านนาจะเอาสถิติของศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์มาให้เบิ่งย้อนหลังก่อนสำหรับผู้พลาดเนาะค่ะ เอาค่ะ ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันจ้า อันนี้เป็นงวดเก่าค่ะ สถิติงวดว่างหันพี่น้อง เข้าไว้ตะเลขเด่นไปที่5จ้ะหลุดพี่น้องค่ะ ตามต่อจ้ะงวดว่างหันหลุด วิ่งกะหลุด เข้าตั้งแต่เลขเด่นอมตะ แต่ว่างวดวันที่ 16 เด่นอมตะเลขวิ่งแล้วก็แตกบนล่าง 16 สิงหาแตกบนล่างพี่น้องค่ะกะถือว่าสุดยอดจ้ะย้อนหลังไปเบิ่งอีก เด่นอมตะทั้ง2ทั้ง8พี่น้อง แต่ว่าจับคู่พลาดค่ะ เลขวิ่งกะเข้าจ้ะแล้วกะอันนั้น1สิงหาเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งไปเรื่อยๆจ้ะนี่ เบิ่งเลยค่ะ เด่นอมตะเพิ่นนี่จะเดินดีตลอดจ้ะเอานี่ก็ย้อนหลังให้เบิ่งประมาณนี้เนาะสำหรับผู้พลาดแต่งวดว่างหันก็หลุดจ้ะหลุดคักจ้ะถ้าแม่นว่าสายวิ่งสายลูดเนาะหรือว่าผู้ใดมีเลขวิ่งแม่นๆมาจับใส่เด่นอมตะของเพิ่นนี่บางครั้งมาทั้ง3ตัวติด บางครั้งกะมาตัวเดียวจังซี่ บางครั้งกะมา2ตัวจ้ะเอาตามต่อจ้ะงวดวันที่ 16 กันยา 68 ศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์จ้ะเด่นอมตะมี2มี3มี7มี2มี3มี7ติด3ตัวนี้ไว้จังไดก็ได้เงินจ้ะถ้าผู้ใดหาตัวตัดดับมาก็ได้ค่ะ ดับบนดับล่างเนี่ยตัดทิ้งค่ะจังว่าแต่ว่าทั้งมาดามสวีเดนเนี่ย7ดับบนเด้ค่ะ แต่สามารถไปล่างได้ก็ตัดบนออกก็ได้7จังซี่มันก็สิได้ประหยัดต้นทุนไหมคะคือผู้ใดมีเลขดับดีๆมาตัดดับได้จ้ะแต่ว่าจับตาเด่นบนล่างนี่มี2มี3มี7จังใดก็มาให้เห็นจ้ะบางครั้งมาทั้ง3ตัวบางครั้งมา2ตัวบางครั้งแตกบนล่างเลยก็ได้จ้ะวิ่งบนล่างฟันไปที่2กับ7 2กับ7เด้อพี่น้องค่ะ จับคู่เพิ่นจับให้มี2 7 2 9 4 7 3 4 3 6 4 9แล้วก็ตัวกันคือ7 6 3ตัวเม็ดเดียว7 3 2โอ้พี่น้องค่ะบัก32นี่732นี่3ตัวนี่ตัดเล่นก็ได้เด้อค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นจับเอาในนี่ล่ะนี่3ตัวเด่นนี่แต่เพิ่นผัดจับเอา732เอา7ไปไว้หลักร้อยแหม732 3223นี่นายกคนที่32พี่น้องเอ้ยบ่แน่เด้อจับเอาจ้ะถึงมืออาจจะอันก็ได้เลขตัวนี้ เข้าโครงการคนละครึ่งคักๆจ้ะเอาลองเบิ่งจ้ะเอาสิเปรียบเทียบให้เบิ่งงวดว่างหันพร้อมสำหรับตัวเลขศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์นะคะในงวดวันที่16 กันยา68มาแล้วจ้ะ งวดว่างหันหลุด เข้าแต่เด่นอมตะ สู้ต่อจ้ะ งวดก่อนพุ้นแตกบนล่างค่ะ ผู้ใดมักเฉพาะเลขวิ่งหรือเลขเด่นอมตะก็ลองหยิบยกไปเบิ่งค่ะ สามตัวเม็ดเดียวเหมือนเดิม 732 ค่ะ พี่น้องคะ จัดจ้ะ งวดว่างหันเพิ่นให้ 456 เออ 459 เนาะ คันหันหัวเลข 9 เป็นเลข 6 ก็ 456 อู้ เกือบแตกสามตัว เอา ก็บ่เป็นหยังค่ะ สูตรหวยคำนวณจ้ะ ขอบบุญขอบคุณศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์เนาะค่ะ ฝากพี่ตอนน้อง เพิ่นก็บ่หมานดอก เพิ่นก็เฮ็ดเองซื้อเองนี่ล่ะจ้ะ แล้วก็มาฝากพี่ตอนน้องค่ะ เพราะมันเป็นสูตรของอาจารย์เนี้ยเนาะค่ะ แบ่งปันทั้ง FC แฟนช่อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่นำตัวเลขมาฝากมาต้อน FC จ้ะ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์นำจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำ ผู้ใดมีแนวทางก็อย่าลืมค่ะ แอด ID ไลน์ QR code อยู่หน้าช่องเด้อค่ะ ทักทายมาได้จ้ะ แคปหน้าจอจ้า คลิปนี้ก็เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าจ้ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า